Only at HomePro สวัสดีค่ะ วันนี้ Only at HomePro มีสินค้ามารีวิวค่ะ สำหรับใครที่ชอบทำความสะอาดบ้านต้องรู้จักกับไอเทมนี้เลยค่ะ เป็นไม้ม็อบสเปรย์ทำความสะอาดไวเปอร์ ACCO NAMI ขนาด สิบสอง นิ้วสีขาวนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะเห็นว่าคนรีวิวคล้ายกับรุ่นเนี้ยกันเยอะมาก แต่สำหรับของ ACCO NAMI by HomePro จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันเลยค่ะ เปิดกล่องมานะคะ เราก็จะเห็นชิ้นส่วนค่ะ อุปกรณ์ ไม้หนึ่งอันค่ะ และก็ไม้ตัวต่ออีกหนึ่งอันค่ะ อุ๊ย ยังมีของในกล่องอยู่ สงสัยจะถือไม่ไหว เธอช่วยเขาถือหน่อยแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันไปด้วยเลยละกันเนาะ นี่ค่ะ ใส่ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ขอในกล่องหน่อยค่ะ มีอีกไหมเอ่ย ตัวนี้นะคะ ประกอบเข้าด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะ จะมีปุ่มล็อกนะคะ เราก็ประกอบง่ายๆ เข้าไปแบบนี้เลยค่ะ อึ๊บ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้ไม้ม็อบนะคะ หนึ่งอันค่ะ ในกล่องยังมีอีกเหรอคะ และก็มาพร้อมกับแผ่นไวเปอร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะนะคะ แล้วก็ใส่ไปในไม้เลยค่ะ แผ่นข้างในก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ นี่ก็คือแผ่นไวเปอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาประกอบเข้ากับไม้ม็อบเลยค่ะ วิธีการใส่ก็คือง่ายมากๆนะคะ และด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะมีตัวล็อกแผ่นอีกด้วย เพื่อว่าเวลาเราทำความสะอาดนะคะ จะได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ เพียงแค่ใส่ผ้าเข้าไปแบบนี้นั่นเองค่ะ โอ้โห ง่ายๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห มีอีกหลายแผ่นเลยเนาะ ให้เราใช้งานนะคะ ได้ยาวนานเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนไปทำความสะอาดเนี่ย เราต้องเติมน้ำเข้าไปในนี้ก่อนใช่ไหมคะ โอเค งั้นเขาให้เธอเป็นคนเติมน้ำให้เขา นี่ค่ะ เราสามารถเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำยาทำความสะอาดบ้านได้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้ว โอเค แล้วเราก็เอามาใส่นะคะกับไม้ได้เลย อุ๊ย ง่ายมากๆเลยอะเธอ อ่ะ แล้วเราก็เริ่มถูพื้นบ้านได้แล้ว แต่เขาว่านะ เธอเป็นคนทำความสะอาดบ้านจะดีกว่า เธอทำให้สะอาดเลยนะ นี่ ถูง่ายมากๆใช่ไหมล่ะ ถูแค่นิดเดียวเนี่ย พื้นบ้านก็เงาแล้ว นี่ โซฟา โซฟา ต้องอย่าลืม อย่าลืม นี่นะคะ แผ่นไวเปอร์สามารถแบบดักจับฝุ่น ไม่ว่าจะเป็นเศษผมต่างๆนานา ฝุ่นที่เรามองไม่เห็นเอ่ย ได้หมดเลย เฮ้ย สบายจริงๆ มีที่รักทำความสะอาดให้ หุยเธอเก่งจังเลยอะไหนดูซิเป็นยังไงบ้าง สะอาดหรือเปล่า สิ่งสกปรกติดเต็มเลยค่ะ และที่เห็นทำความสะอาดง่ายๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าหัวตัวนี้นะคะ หมุนได้รอบทิศทางเลยสำหรับใครอยากซื้อนะคะ ไม้ม็อบสามารถไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ
หาซื้อได้แล้วที่ HomePro เรื่องบ้าน HomePro คือคำตอบ